ดอค่อยว่ากัน
อืม เออผมขอโอ้ย
เข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็ว
โอเคทิ้งเชือกกันไว้นะครับอันนี้ก็ติดเชือกกันไว้แล้ว
ๆจะจริงจังเนี่ยจริงจังเนี่ย จริงจังนะ
เออผมขออนุญาตแคปก่อนนะครับ พี่พี่พี่
ค้างนะเนี่ยอันนี้ค้างนะ
เออมา มานี่นี่
มันค้าง
มานี่มานี่เอ้า
มันค้างอันนี้มันค้าง
ทำไมมันอยู่ในนรกอะ
ก็บอกว่ามันค้างเออ
เอา มาเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนก็ได้มามา ขอแคปก่อนนะครับมา แล้วพี่หันหน้าไปไหนเนี่ย มาถ่ายรูปกันก่อนมามามา
อ๋อ
โอเค ไป โอ๊ย
เร็ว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  อย่าช้าอย่าช้าดิ
เร็วนะ มุดพื้นรอแล้วนะไป
เออพาพาพาเร็วเร็ว
ไปรอรอโอ๊ย
เอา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 เร็วเนี่ยเอาเอาเอา อย่าเร็วอย่าเร็ว
ทำไมมันติด ไป เอ้า
อ๋อถ้าขึ้นก็ติเอาไอ้ใบใหญ่ใหญ่อ่ะฮะฮะ ค้างไม่เป็นไรหรอก เอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้ใบ โอ้ย เอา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  เดี๋ยว โซ่มันติดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ขึ้นขึ้นไปเลยโอ้ย รีบไปไหนล่ะ รีบรีบไปไหน เอารีบไปไหน มามาขึ้นขึ้น โอ้ย เฮ้ยไอ
ทำไมไม่
ไอไบค์
อะไรอะ
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
เอ้า ไม่รู้ว่าทำไมไปขึ้นไม่ได้
โอ้ย เพื่อ
เฮ้ยทำไมไว้มันขึ้นไม่ได้อะ
อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง อืม
โอเคไป
คนยังไม่
นับหนึ่งถึงสามเหมือนเดิม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง ยังไม่ทันหนึ่งเลยโอ้ย
ไป
แปด เก้าสิบ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสิบเอ็ด สิบสองเลย
สิบสาม
สิบแปดอันนี้แหละยังไงเนี่ย ต้องวิ่งนะเนี่ยพี่
ต้อง แล้วอันนี้ต้องวิ่งใช่ไหม เฮ้ยไม่ไม่ได้
เฮ้ยพี่ตกไอ้ไปพี่ตก ไอ้ดึงดึงไอ้ไอ้
ไปวิดพื้นได้ด้วยเหรอคนเนี่ย
กดกด ซี ป่ะ
อืม
อ๋อไม่ใช่กดอะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องไม่ต้องสนใจหรอก
อ๋อ
เออ เกมมันเหมือนค้างอะมันเอออะไรก็ไม่รู้เนี่ยหนึ่งสองสามเร็ว speedrun เร็วเร็ว เร็ว เราต้องกดกระโดดรัวๆเนี่ยกดวิ่งแล้วกระโดดรัวๆไปหนึ่งสองสาม เออ ขวาวะ
เออ
นี่เราต้องขึ้นนี่ก่อน
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ขึ้นไม้กางเขนก่อน
อ่ะ
เออ หนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสาม
เพื่อ เพื่อ ไม่เราจะพลาดทุกตามันก็เกินไป
เอออันนี้อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
พี่อยากเล่นเนี่ยไป
อะไรอะ
ไอ้ The The Mimic อะ
คืออะไรอะ
เกมผีอะ
พรุ่งนี้ค่อยเล่นได้ไหมอะ
ไม่ได้ one two three let's go
โอ้
อย่าอย่าอย่า
ไปอย่างเงี้ย
โอ้ไอ้ไว้อยู่นิ่งนะอยู่นิ่ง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 ๆบอกให้อยู่นิ่งๆไม่ต้องกดอะไร จะดึงเนี่ยเออ
โอเคไหม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามโอเค
เออ เป็นไว้เป็นไว้อันนี้ก่อน
หนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่ง
<laughs> ไปไปหนึ่งสองสาม
อันนี้อะไรเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปไอ้ใบอย่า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 
กระโดด
ไอ้ใบ
ทำไมมันกระเด้ง ทำไมมันกระเด้งอะ มันกระเด้งอะ มันกระเด้งอะ เพราะอะไรวะ
ไม่ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้วเราเราผ่านแล้วเราเราผ่านแล้วป่ะป่ะป่ะ
เอ๊ะ
เออเร็วเร็วเร็ว ข้างบนมีไหมข้างบนมีอีกรอรอไหมรอไหมรอไหม
รอก่อนรอก่อน
ป่ะป่ะป่ะเร็วเร็วเร็ว
แป๊บ
ไปไหนไปไหนซ้ายขวาไปทางนี้แล้วกัน
อะไร ฮะ
ไอ้เออ save ยังไง save ยัง
อันนี้ไง
เฮ้ย
save ยังไงอะ
ไม่รู้ <laughs> save ไม่ได้ มา กระโดดตรงนี้ไป วิ่งวิ่งหนึ่งสองสาม เออเป็นงานด้วยเป็นงานด้วย
กระโดดได้ไหม
เออกระโดดเลยกระโดดเลย
ไม่ได้กระโดดเลย
เอา เฮ้ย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 มาไกลแล้วมาไกลแล้วอันนี้ต้องวิ่งอันนี้ต้องวิ่ง
วิ่งใช่ไหม
หนึ่งสองสามเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่ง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 เพื่อเพื่อ
ไปดีกว่าอันนี้
ไอ้เลว นี่นี่ตรงนี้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 
วิ่งกันไหนอะ ตรงนี้ใช่ไหม
ไปนะหนึ่งสองสามวิ่ง ไอ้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  โอ้ย ไอ้ชั่ว เฮ้ย ไอ้เลวระยำนี่เนาะ เออ กลับมาตรงนี้อีกอะ เราจะจริงจังแล้วเราไม่ตลกแล้ว
เราจะไม่ตลกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปไหน
แล้วเราก็จะไม่ตายเลย
เออ นี่ยังไม่ตายยังไม่ตาย
อืม
เพื่อ เพื่อ
ทำไมน้ำมันมาทิ่มมา
โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออตรงตรงไป
ไปแล้ว
โดดโดด หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองดิหนึ่งสอง
เดี๋ยว ไป
หนึ่งสอง เร็ว เร็วไอ้ โอ้ยขึ้นมา
ไปหายไป
อย่ากดถ้า
ไป
ถ้าถ้าตกแล้วอย่ากดอะไร
อืมไป
เร็ว เอาอย่าอยู่นิ่ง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 
ถังมันเล็กนะ
เร็วเร็ว ทำเวลาหน่อยทำเวลาทำเวลาอันนี้ต้องวิ่งอันนี้ต้องวิ่งอันนี้ต้องวิ่งหนึ่งสองสามวิ่ง อืมเกือบเกือบเกือบดึงดึงดึงเพื่อนมาก่อนดึงเพื่อนมาก่อน
แล้วเอาไปยังไง ไป หนึ่งสอง โอ๊ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ เพื่อ ถ้าถ้าเราแพ้อีกตาหนึ่งเราก็จะเลิกเล่นแล้วนะชักจะไม่ไหวแล้ว
อืม ได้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 
ตรงตรงดีเออ เอาเอาเอา โอ้ย แม่ง โอ้ยออกออกออกไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว เฮ้ยเกมขี้ตูจะ